สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เกก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยพายัพเขตแก้วนวรัตน์กันแล้วนะครับ แล้วก็อยู่กับน้องๆ อีกหนึ่งคณะด้วยกันนะครับ กับดาวเดือนคณะพยาบาลศาสตร์แมคคอมิก สวัสดีครับ ให้น้องๆ แนะนำตัวกับเพื่อนๆ ก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจารุวรรณทาสัน ชื่อเล่นชื่ออุงอิง มาจากมหาวิทยาลัยพายัพคณะพยาบาลศาสตร์แมคคอมิคค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อณัฐกานต์ จิมปาลีครับ ชื่อเล่นเตะครับ มาจากคณะพยาบาลศาสตร์แมคคอมิคครับ
น้องเต๊ะกับน้องอุงอิงนะครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าคณะพยาบาลเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ คณะพยาบาลนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ต้องเรียนการพยาบาลพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่เด็ก ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุค่ะ จะเรียนเกี่ยวกับ การพยาบาลครอบคลุมทุกวัยเลยค่ะ
ไม่เชิงว่าเราเรียนแค่คณะพยาบาลตัววิชาพยาบาลของเราเท่านั้นครับ
ครับผม
ค่ะ
คณะเราก็เรียน GE เหมือนเพื่อนๆฝั่งนู้น
GE คืออะไรฮะ
วิชาพื้นฐานครับผม
อ๋อวิชาพื้นฐานทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมก็คือเรียนทั้งหมด
ครับผมทั่วไปครับผมที่ เรียนเหมือนกันครับผม
แล้วกว่าจะได้ไปแบบใส่ชุดพยาบาลอะไรอย่างนี้ประมาณปีไหนฮะ
ประมาณปี3ค่ะ
ประมาณปี 3 นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วต้องถามว่าทำไมน้องๆสองคนนี้ถึงอยากมาเรียนพยาบาลน้องเต้ก่อนก็ได้ฮะ
อ๋อครับผมพยาบาลส่วนมากในตอนนี้ครับจะมีส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ส่วนน้อยจะเป็นผู้ชายนะครับผมครับผมก็อยากเป็นหนึ่งคนในนั้นที่จะเป็นส่วนน้อยครับเป็นผู้ชายส่วนน้อยที่ได้ไปดูแลคนที่เรารักอย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของเราเนี่ยครับผม
ครับ ครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกผู้ชายว่าเป็นบุรุษพยาบาลใช่ไหมฮะ
บุรุษพยาบาลด้วยครับ
ครับแล้วน้องอุงอิงล่ะคะทำไมถึงอยากมาเรียนพยาบาลครับ
ค่ะ ก็เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เล็กๆนะคะ จึงอยากเรียนค่ะ เพราะว่าวิชาพยาบาลนี่นะคะ เราสามารถดูแลคนที่เรารักคนรอบข้างเราได้ค่ะ
นะคะน่ารักมากเลยอ่ะสุดท้ายนี้แล้วครับพี่อยากจะให้น้องๆฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังชมเราอยู่นะครับผม
เพื่อนๆอย่าลืมช่วยโหวตช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะคะ Don't forget to cheer.
M and F17 We are McCormick.
We are McCormick.
ขอบคุณน้องๆมากครับ